6 นาฬิกากับ 53 นาทีแล้วนะครับ บรรยากาศใกล้จะปล่อยตัวแล้วนะครับ นี่คือหมายเลขของสตรองวิน 902 A5 902 ส่วนที่โตโน่ A5 901 กับขายคลาสสิกของช่างใหญ่ใจสปอร์ตยอดขุนพลคนเขาค้อ วันนี้ได้มาเปิดประสบการณ์ ครั้งแรกที่แก่งกระจานแต่ครั้งนี้คนนี้ดูชิวๆมากเลย เพราะว่ามาบ่อยเฮ้ยโอ้โหไอ้กวนจากกรุงเทพนะครับ มากันเป็น รถตู้เลยนะ นี่คือศาลาว่าการ ของอำเภอแก่งกระจาน อ่ะอีกสักครู่เราจะมุฟไปที่ จุดปล่อยตัวแล้วนะครับ อันนี้พระเอกของเราก็กำลัง ใส่รองเท้า เอาไปขี้ <laughs> ก็จะปล่อยตัวแล้วยังจะไปขี้